วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
จอดรถเรียบร้อยแล้วก็เดินขึ้นไปเลยครับ
การขึ้นไปยังพระธาตุก็ขึ้นได้สองทางด้วยกัน คือเดินขึ้นไปตามบันไดนาค และขึ้นรถรางไฟฟ้าครับ เมื่อข้ามถนนข้ามทางม้าลายมา เราก็จะเจอกับอาคารที่ให้บริการรถรางไฟฟ้า มีป้ายบอกชัดเจนครับ ขึ้นไปตามบันไดเลยครับ วิวจากด้านบนมองลงมาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างบนก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ไว้คอยบริการ ใครไม่ได้พกเงินสดมาก็จัดการกดที่นี่ได้เลย ค่าบัตรรถรางไฟฟ้ารับเฉพาะเงินสดนะครับ ค่าบริการขึ้นรถรางไฟฟ้าสำหรับคนไทยก็ ยี่สิบ บาทไปกลับ หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ ห้าสิบ บาทไปกลับนะครับ หรือใครจะไปขาเดียวก็ราคาเดิมครับ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ต่อแถวเพื่อรอขึ้นรถรางไฟฟ้าได้เลยครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปรถรางไฟฟ้า จะพาเดินขึ้นไปทางบันไดนาคนะครับ ก่อนจะเดินลงไปเพื่อขึ้นไปยังบันไดนาค ผมพามาเดินดูข้างบนกันก่อนนะครับ มุมจากด้านบนมองลงไปข้างล่างก็งดงามทีเดียวครับ นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัยผู้ที่สร้างถนนขึ้นมายังวัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้นะครับ โดยได้ลงมือสร้างถนนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช้เวลา ห้า เดือน ยี่สิบสอง วันจึงแล้วเสร็จครับ เดินเลยขึ้นไปอีก ก็จะมีทางขึ้นไปยังพระธาตุดอยสุเทพที่เป็นบันไดนาคนะครับ ทางขึ้นดอยสุเทพตรงไป ก็เป็นทางลับอีกทางหนึ่ง แต่เราจะยังไม่ไปทางนี้นะครับ เรามาดูค้องยักษ์กันก่อน ก็เป็นค้องยักษ์ซ่อนอยู่ในมุมลับของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นทางลับครับ
วันนี้เราไม่ไปทางลับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางหลัก วัดพระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยพญากือนา กษัตริย์ลำดับที่หกในราชวงศ์มังลาย เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หรือ หกร้อยสี่สิบแปด ปีล่วงมาแล้ว ตรงนี้ก็มีธรรมจักรแล้วก็มีพระพุทธรูปสีขาวให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชานะครับ มองออกไปก็จะเห็นทิวธงประดับประดางดงามทีเดียวครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่รถแดงมายูเทิร์นแล้วก็ชิดซ้ายจอดให้นักท่องเที่ยวลงเพื่อขึ้นไปยังพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระฆังยักษ์รูปทรงแปลกตา ทำด้วยโลหะนะครับ ถนนตรงไปก็จะขึ้นไปยังตำหนักภูพิงราชนิเวศและก็ดอยปุยนะครับ ตรงนี้ก็คือซุ้มกาญจนาภิเษกที่ขึ้นไปยังบันไดนาค ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราจะต้องเดินขึ้นไปยังพระธาตุนะครับ ผมจะเดินลงไปข้างล่างเพื่อขึ้นไปยังบันไดนาค ทางขวามือก็เป็นศาลาพระครูบาศรีวิชัย ซึ่งได้รวบรวมภาพถ่ายบางส่วนของการสร้างถนนขึ้นมายังดอยสุเทพนะครับ ซุ้มกาญจนาภิเษกวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร บันไดเดินขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพนับรวมกันได้ก็สามร้อยหกขั้นนะครับ บันไดในช่วงแรกทางด้านซ้ายมือก็จะมีร้านค้าจำหน่ายของฝากของที่ระลึก สำหรับท่านที่เดินทางมายังดอยสุเทพเป็นครั้งแรก ถ้ายังมีแรงหากว่ายังพอเดินไหว ขอแนะนำว่าให้เดินขึ้นบันได ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศและความงดงามของการมาเที่ยวยังวัดพระธาตุดอยสุเทพอย่างแท้จริง แต่ถ้าเดินไม่ไหวก็แนะนำว่าให้ขึ้นรถรางไฟฟ้า แล้วขากลับค่อยเดินลงมาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบันไดนาคเจ็ดเสียนจุดเริ่มต้นของความงดงาม และความท้าทายของการเดินขึ้นไปยังองค์พระธาตุนะครับ หลังจากที่พญากือนาได้สร้างพระธาตุดอยสุเทพเสร็จแล้ว ต่อมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อย พระมหายานมงคลโพธิ ก็ได้เป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างบันไดนาค ซึ่งมีจำนวนขั้นบันได หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้น และเป็นพญานาคหัวเดียว ครั้นต่อมาในพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และก็ สองพันห้าร้อย ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหญ่ๆอีกสองครั้ง โดยสร้างพญานาคเป็นเจ็ดเศียร แล้วก็เพิ่มบันไดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ขั้น แต่ถ้านับบันไดรวมทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นแรกบริเวณซุ้มประตูกาญจนาภิเษกขึ้นมา จนถึงองค์พระธาตุก็จะรวมทั้งหมด สามร้อยหก ขั้นด้วยกันครับ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ทุกคนก็เดินขึ้นเดินลงกันอย่างมีความสุข เดินไปถ่ายรูปไปนะครับ ทางเดินขึ้นบันไดนาคก็จะร่มรื่นปกคลุมไปด้วยร่มไม้ เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนเหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักก่อนได้ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินต่อนะครับ
ก็เป็นบันไดนาคที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งบรรยากาศทั่วๆไปก็ร่มรื่น ไม่ผิดหวังเลยที่จะยอมเหนื่อยเดินขึ้นบันไดมานะครับ เราก็เดินมาสุดบันไดนาคที่ตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่สุดบันไดที่จะต้องเดินขึ้นไปยังพระธาตุนะครับ
เดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ
ผมจะพาเลี้ยวขวาทวนเข็มนาฬิกาไปก่อนครับ ในบางช่วงเวลาที่มีกิจกรรมทางศาสนา ก็จะมีการฟ้อนหรือการแสดงแบบชาวล้านนานะครับ ผมจะพาเดินดูเที่ยวชมรอบๆลานด้านนอกนี่ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นระฆังใบใหญ่ ถัดมาก็เป็นต้นโพที่บรรจุเถ้ากระดูก หรืออัฐิของญาติโยมผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ในปัจจุบันจุดชมวิวที่ลานพระธาตุดอยสุเทพก็มีอยู่ด้วยกันสองจุด เราเดินลงไปข้างล่างเพื่อไปดูยังจุดที่เพิ่งสร้างเสร็จก่อนนะครับ เดินเลี้ยวขวาขึ้นไปบนอาคารสีส้มนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สร้างขึ้นมาใหม่ ขึ้นบันไดไปชั้นบนเลยครับ ข้างบนก็จะมีประติมากรรมไม้เสาไม้แกะสลักสี่ต้นนะครับ รอบๆเสาทั้งสี่ก็จะมีผู้คนเอาเหรียญมาเหน็บไว้นะครับ ก็มีทั้งเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทครับ ถัดจากประติมากรรมเสารูปแจกันสี่ต้น ก็จะเป็นจุดชมวิว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามทีเดียวครับ จากจุดนี้เราจะมองเห็นอารยธรรมความเจริญของเวียงเชียงใหม่ แล้วก็มองเห็นสนามบินอยู่เบื้องล่างได้อย่างชัดเจน เมฆฝนดำทะมึนก่อตัวขึ้นมาแล้วครับ เราไปยังจุดอื่นกันต่อเถอะ เดี๋ยวฝนจะตกลงมาซะก่อนนะครับ ทางด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุก็จะมีระฆังแขวนอยู่มากมาย ตามคติความเชื่อของคนล้านนา การเคาะหรือตีระฆัง เป็นการสื่อสารบอกกล่าวกับเทวดาอารักษ์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราได้มาสักการะขอพร เลยระฆังมาทางขวามือก็จะเป็นวิหารพญากือนา ซึ่งตรงบันไดทางขึ้นก็จะมีมอมอยู่คู่หนึ่ง คอยปกปักรักษาไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามายังภายในวิหารแห่งนี้ ภายในวิหารไม้สักหลังนี้ เป็นที่ประดิษฐานพระศรีสุคตนบุรี แล้วก็มีรูปเหมือนของครูบาศรีวิชัยอยู่ภายในวิหารนี้ด้วยครับ นี่ก็คือช้างเผือกที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมา แต่สร้างด้วยโลหะก็เลยมีสีออกดำๆนะครับ ส่วนช้างเผือกสีขาวก็จะสร้างไว้ทางทิศตะวันตกขององค์พระธาตุนะครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปถึงจุดนั้น พระพุทธรูปยืนไม้แกะสลัก องค์นี้ก็ชื่อว่า พระพุทธจักรพรรดิสนธยาปูชิต เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่งดงามทีเดียวครับ จากลานหน้าพระพุทธรูปแกะสลักเราก็จะเห็นพระธาตุได้อย่างชัดเจนครับ เดินลงบันไดไปก็จะไปเจออาคารสีส้ม จุดชมวิวที่เราไปมาแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดดั้งเดิมที่ใครไปใครมาที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ต้องมาชมตรงจุดนี้นะครับ มองออกไปทางทิศตะวันออกก็จะเห็นอารยธรรมความเจริญของเมืองเชียงใหม่อยู่ข้างล่างเช่นกันครับ ก็เป็นจุดชมวิวดั้งเดิมที่คนมาเที่ยวยังพระธาตุดอยสุเทพรู้จักกันดีนะครับ ถัดจากจุดชมวิวมาก็จะเป็นพญากือนากับพญามังลายนะครับ ชุดเหลืองนี่ก็เป็นพญามังลายปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังลายครับ ชุดออกสีแดงนี่ก็เป็นพญากือนากษัตริย์ลำดับที่หกแห่งราชวงศ์มังลาย ผู้สร้างวัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมาครับ ทางด้านทิศเหนือขององค์พระธาตุก็จะมีระฆังเรียงรายอยู่อีกจุดหนึ่ง และที่เอาพยางค์ปิดไว้นี่ก็เป็นกลองปูจาหรือกลองบูชานะครับ ข้างบนก็จะมีร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟจำหน่าย แต่ก็รับเฉพาะเงินสดนะครับ เราเดินวนโดยรอบจนมาถึงทางด้านทิศตะวันตกของพระธาตุ เราก็จะเห็นรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ช้างเผือก เป็นช้างมงคลที่ใช้เสี่ยงทาย เพื่อหาสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ช้างคชวรมงคลก็ได้หยุดแล้วก็ล้มลงณดอยอ้อยช้างหรือดอยสุเทพแห่งนี้ พญากือนาจึงได้สร้างพระธาตุดอยสุเทพณที่ยอดเขาแห่งนี้ครับ รูปปั้นของครูบาศรีวิชัย ตรงนี้ก็เป็นวาสุเทพฤาษีผู้ซึ่งขึ้นมาบำเพ็ญพรตอยู่บนดอยอ้อยช้างแห่งนี้ จนชาวบ้านเรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยสุเทพ ตามชื่อของฤาษีตนนี้
ก็รองเท้าใส่ในนี้นะครับ
ก่อนจะขึ้นไปยังองค์พระธาตุเราก็ต้องถอดรองเท้าใส่ไว้ในล็อกเกอร์ หรือเราจะถอดวางไว้บนชั้นวางรองเท้าก็ได้ครับ ในสมัยก่อนบริเวณลานวัดก็จะมีไก่แสนรู้อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าไก่พลอยดอยสุเทพ หากมีใครไม่ถอดรองเท้าหรือไม่ถอดถุงเท้าขึ้นมายังองค์พระธาตุไก่พลอยก็จะเข้าไปโจมตีทันทีครับ ตรงกลางเป็นองค์พระธาตุสีทองล้อมรอบด้วยวิหารศาลาบาทหรือระเบียงคดทั้งสี่ทิศครับ ผมจะพาเดินวนทวนเข็มนาฬิกาไปก่อนนะครับ ที่ศาลาบาททางด้านทิศใต้ก็จะมีหลวงพ่อทันใจอยู่ในวิหารกราบไหว้ขอพรกันได้ครับ ซึ่งหลวงพ่อทันใจก็คือพระพุทธรูปที่สร้างเสร็จภายในวันเดียว พระธาตุดอยสุเทพก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะแมนะครับ เริ่มแรกที่สร้างพระธาตุดอยสุเทพขึ้นมาก็มีความสูงเพียงห้าวา ในเวลาต่อมาก็มีการบูรณะซ่อมแซม ปัจจุบันองค์พระธาตุก็มีความสูง สิบสอง วาด้วยกันครับ ในวิหารทางด้านทิศตะวันออกก็จะมีพระพฤหัสบดี กราบไหว้ขอพรสักการะบูชากันได้ครับ รอบองค์พระธาตุเราก็จะเห็นฉัตรแบบนี้นะครับ ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ ซึ่งฉัตรทองนี้ก็หมายถึงความสงบร่มเย็นนะครับ องค์พระธาตุดอยสุเทพก็จะตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกสิบสี่ เมตรนะครับ โดยรอบองค์พระธาตุก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆตั้งเรียงรายอยู่ทั้งสี่ด้านนะครับ วิหารทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นหลวงพ่ออุ่นเมืองครับ ใครที่ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นมีความสุขนะครับ จากทิศเหนือเราก็เดินมาทางทิศตะวันตกขององค์พระธาตุก็จะเห็นพระวิหารหลวงอยู่ทางด้านขวามือ ด้านในก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินสีสุวรรณเจดีย์ ซึ่งก็สร้างโดยท้าวทรายคำกษัตริย์ลำดับที่สิบสามแห่งราชวงศ์มังราย ต่อไปเราไปดูการไหว้พระธาตุกันครับ สำหรับท่านที่จะไหว้พระธาตุก็เดินวนรอบในตามเข็มนาฬิกาดอกไม้ธูปเทียนพร้อมนะครับ คำไหว้พระธาตุก็มีเป็นแผ่นให้เราได้หยิบยืมไปแล้วก็เดินไปแล้วก็อ่านไปสวดไปนะครับ เมื่อเดินจนครบสามรอบแล้วค่อยมาจุดธูปจุดเทียนนะครับ รั้วด้านในพระธาตุก็จะเป็นรูปปลายหอกปลายดาบนะครับ มีการลงคาถาอาคมเพื่อปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะครับ ในช่วงเทศกาลหรือวันสำคัญทางศาสนา ก็จะมีการเฉลิมฉลองหรือจัดกิจกรรมขึ้นที่บริเวณลานพระธาตุครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ